ให้มั่นใจค่อยๆหลับตาลงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกสบาย ค่ะทั้งหมดลืมตาขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นการทำเวรยิม วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่
วันที่ 4แก้วตา แก้วตาพาเพื่อนทำเวรยิมค่ะ กำแบ กำแบใช่ไหมคะกำด้านขวาแบด้าน
ซ้าย
10 ครั้ง 1 2 3 1 2 3 4 5 6สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูและเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับจิตศึกษาวันนี้นะคะครูก็มีนิทานเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ นักเรียนฟังนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า เรื่องเรายังเป็นที่รักของใครบางคนนะคะ เริ่มเลยเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟัง ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแผงขายตุ๊กตามือสองเกะกะดินแดนหนึ่ง เต็มไปด้วยตุ๊กตาเก่าๆที่ถูกเจ้าของเดิมทอดทิ้ง ตุ๊กตาแต่ละตัวดูมอมแมมผุปะ แต่ก็ยังเหลือเค้าโครงน่ารัก วันหนึ่ง มีตุ๊กตาตัวหนึ่ง มีหูเพียงข้างเดียว มันถูกเจ้าของร้านนำมารวมกับตุ๊กตาตัวอื่นๆในแผงเจ้าหูเดียวเพิ่งถูกทิ้งมาหมาดๆมันเสียใจมากและร้องไห้ เวลาอย่างน่าสงสาร คืนนั้นมีคนเดินผ่านแผงตุ๊กตาเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครสนใจตุ๊กตาเก่าๆ ตุ๊กตามือสองหรือตุ๊กตาชำรุดเลยแม้แต่คนเดียว ทำไมต้องทิ้งฉันด้วยนะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่ารักกัน พอฉันเก่าก็ไม่มีค่าแล้วหรอ เจ้าหูเดียวรำพึงรำพัน ฉัน เป็นที่รักของใครสักคนอยู่นะ ในขณะที่เจ้าหูเดียวร้องไห้คร่ำครวญ จู่ๆก็มีเสียงเล็กๆดังแว่วมาว่า เธอจ๊ะ เธอจ๋า หันมามองทางนี้หน่อย เมื่อเจ้าหูเดียวหันไปมอง มันก็เห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งส่งตาหวานและยิ้มให้มัน สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อว่าตาหวาน ฉันเองก็ถูกทิ้งมาเหมือนกัน อย่าร้องไห้ไปเลย เธอยังเป็นที่รักของใครบางคนอยู่นะ แต่ก่อนที่เจ้าหูเดียวจะตั้งตัวได้ จู่ๆก็มีใครบางคนพูดเสียงทุ้มๆว่า สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อฮักนะ พูดจบ เจ้าฮักเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ ขนปุกปุย แต่ออกจะดูมอมแมมไปสักหน่อย ก็รวบตัวเจ้าหูเดียวเข้ามาในอ้อมกอด เจ้าหูเดียวอย่างแน่บอกว่า อย่าร้องไห้ไปเลย ยิ้มยิ้มเข้าไว้ เพราะเธอยังเป็นที่รักของใครบางคนอยู่นะ หมดทำให้เจ้าหูเดียวรู้สึกได้ว่า มันยังคงมีเพื่อนและยังเป็นที่รักของใครบางคนอยู่ ณ เวลานี้ เจ้าหูเดียวรู้แน่ชัดแล้วว่า การเป็นที่รักของใครสักคนสำคัญมากเพียงไร มันจึงตั้งใจจะเข้มแข็งและทำหน้าที่มอบความรักให้แก่คนที่ต้องการบ้าง นิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้ว ต่อไปจะเป็นคำถามนะคะ พี่ๆเห็นตัวละครมีใครบ้างคะ พี่พี พี่พีเห็นใครบ้าง
ตา
ตุ๊กตาแล้วก็ อะไรบ้างเอ่ย
ตุ๊กตาที่หูขาด
ตุ๊กตาที่หูขาด กระต่ายหูเดียว แล้วก็พี่อัดครับ เห็นอะไร
ตาย
เห็นตุ๊กตากระต่ายหูเดียว ต่อไป เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างคะพี่ๆ พี่สตินลองพูดให้เพื่อนฟังสิ ลองเล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังสิ
เขา
เป็นมายังไง
ยัง
เล่าเสียงดังๆนิดนึง
ก็คือมันมีตุ๊กตากระต่ายตัวหนึ่ง มันมีแค่หูข้างเดียว มันร้องไห้เพราะเจ้าของเดิมเคยบอกกับมันว่า ถ้ามัน ว่าจะรักไปตลอดชีวิตแต่ว่าพอเก่าแล้วก็มีตุ๊กตาตัวใหม่แล้วหู ไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว แล้วก็มี แล้วก็เอา ตุ๊กตามาให้ ตุ๊กตาตัวหนึ่งมีชื่อว่าตาหวานเขาก็ถูกทิ้งเหมือนกันนะ แล้วก็เขาก็เกิดเป็นตัวใหม่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ทำให้ มีเพื่อนมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนบางแล้วก็ตัวบางตัวก็แอบของแม่บางตัวก็คุยด้วยแม่ตุ๊กตากระต่ายหูยังไหว
อืม
ทำให้ตุ๊กตากระต่าย หูเดียวซาบซึ้ง ด้วยความใจดีของเขาแล้วก็ทำให้ แล้วก็จะได้เป็นตุ๊กตา แล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจให้ผู้อนุญาตให้เขาได้ความรัก ตุ๊กตาทุกตัว
อ่า
คือความใจ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นทุกการตอบคำถามนะคะค่ะต่อไปค่ะ พี่ๆมีความคิด หรือความรู้สึกอย่างไรตอนที่เจ้าหูเดียวถูกนำมาทิ้ง อ่า พี่แก้วตาค่ะรู้สึก
รู้สึกเสียใจค่ะ
รู้สึกเสียใจเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาเอาเรามาทิ้งถังขยะ
เขาเราเอามาทิ้งใช่ไหมแล้วก็ ไม่เห็นคุณค่าของเราเลยใช่ไหม อ่าค่ะเด็กคนต่อไป พี่รู้สึกอย่างไรตอนที่เพื่อนตุ๊กตาเข้ามามอบความรักให้กับเจ้าหูเดียว อ่าพี่ฟ้า พี่ฟ้าคุณครูอยากฟังเสียงพี่ฟ้าตอบไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูอยากฟังเสียงพี่
นุ่น
สายลุงอ่า
เจ็บเลย
พี่สายลุง พี่สายลุงรู้สึกอย่างไรที่เพื่อนตุ๊กตาเข้ามามอบความรักให้กับเจ้าหูเดียว
รู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเพื่อนมอบความรักให้กับตุ๊กตา
อ่าเพื่อนมามอบความรักให้ใช่ไหมครับทำให้ไม่โดดเดี่ยวใช่ไหม พี่เป็นเจ้าของ
ไฟฟ้า
คิดว่าทำไมเขาจึงทิ้งเจ้าเขาจึงนำเจ้าหูเดียวไปทิ้งคะพี่สตีเดียวเป็นยังไงแล้ว
เศร้า เศร้าเพราะว่ามีตุ๊กตาตัวใหม่ที่สวยกว่าตัวเอง
อ่าเขาก็เลยนำมาอะไรครับ
ไป
โจ นั่งดีๆครับนั่งดีๆพี่โจ พี่โจรู้สึกถ้า พี่โจ เป็นเจ้าของคิดว่าทำไมจึงต้องเอาเจ้าหูเดียวไปทิ้งเพราะอะไร
เก่าแล้ว
อ่า เก่าแล้วใช่ไหมครับก็เลยนำไปทิ้ง
ทีนี้ผมก็อยากได้
ที่เป็นเจ้าหูเดียวจะรู้สึกอย่างไรกับเจ้าของ
พี่ยิ้มพี่ยิ้มพี่ยิ้ม ยิ้ม
อยากฟังพี่กอย่า
เย่
พี่กอย่าถ้าพี่กอย่าเป็นเจ้าหูเดียวจะรู้สึกอย่างไรกับเจ้าของที่นำมาทิ้งคะ
เย่
ที่นำเจ้าหูเดียวมาทิ้ง คิดรู้สึกอย่างไรที่ถ้าเราเป็นเจ้าหูเดียวแล้วเจ้าของนำมาทิ้งเรารู้สึกอย่างไรคะ รู้สึกเสียใจเพราะอะไรคะ เพราะเขานำเรามาทิ้งใช่ไหมคะฟ้าใส
ผมก็มีคำตอบ
พี่ฟ้าใส
ที่
พี่เคยรู้สึกน้อยใจ
อ๋ออันนี้ผมถนัดเลย
ใครบ้างหรือไม่ หรือเคยทำให้คนอื่นน้อยใจบ้างหรือไม่อย่างไร แล้วพี่มีวิธีจัดการอย่างไรเพื่อให้ตนเองกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง
ผมครับ
พี่สันติ พี่สันติเคยน้อยใจหรือทำให้ใครน้อยใจไหมครับ
ตอนนั้นหนูทำเพื่อร้องไห้
ตอนนั้นหนูทำเปอร์ร้องไห้ไม่น้อยใจแล้วหนูทำให้เขากลับมามีกำลังใจด้วยการทำยังไงกับเขา
คุณขอโทษ
หนูไปขอโทษใช่ไหมครับเปอร์ครับพร้อมด้วยเปอร์หลับตาลงค่ะ ขอบคุณทุกความตั้งใจ ของทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกความพยายาม การที่ เราแสดงความคิดเห็น การที่เราตอบคำถามให้คุณครู วันนี้เราจะบอกกับตัวเองว่าเราจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียน เป็นคนที่เชื่อฟังคุณครู เป็นคนที่น่าแล้วเราค่อยๆลืมกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูและเพื่อนเพื่อนทุกคน
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ